สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม สมุนไพรไม้ประดับครับพี่น้องครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ มื้อนี้พามาชมคำมอกน้อยครับพี่น้องครับ ต้นคำมอกน้อยครับ หรือว่าต้นไข่เน่านะครับ เบื้องผลของเขาครับ เขาจะมีใบเล็กๆนะครับ ลักษณะต้นคำมอกน้อยครับ เขาจะมีต้นสีขาวนวลครับลำต้นของเขาครับ นี่คือต้นครับคำมอกน้อยครับ คำมอกน้อยครับ เป็นไม้ดอกหอม เป็นไม้หอมไทยนะครับ เขามีสื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ คำมอกน้อยครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งยืนต้นนะครับ สูงประมาณ สองถึงแปด เมตร มีลักษณะลำต้นแคะแกร่นแคะแคะแคะแคระเกร็น กิ่งก้านโคนงอครับ ลักษณะของกิ่งกิ่งก้านของเขาโคนงอนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มกลม เปลือกลำต้นสีเทาครับ คำมอกน้อย หรือว่าพุดน้ำผึ้งนะครับ ซื้อท่องซื้อภาษากลางครับ เป็นไม้ไทยดอกหอม เป็นไม้อยู่ในสกุลดอกพุด นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ และก็ยังเป็นสมุนไพรนะครับ คำมอกน้อย มีสื่อถึงถิ่นต่างๆในไทยครับ พุดน้ำผึ้ง กระมอบ กระบอก ไข่เนา คมขวัญ พญาพาดาม พูดนา ฝรั่งโคก เป็นไม้พบในถิ่นไทยและก็พม่าและก็อินโดจีนนะครับ
เริ่ม
อันนี้ผลของคำมอกน้อยนะครับกำลังแก่ครับกำลังแก่จัดนะครับ คำมอกน้อยเป็นไม้พุ่มกึ่งยืนต้น เป็นไม้ทิ้งใบหมดทั้งต้นนะครับ ในช่วงฤดูแล้งและก็จะออกดอก หอมดอกสีขาวหอมเต็มต้นนะครับ และ และใบของเขาจะตามมาที่หลังนะครับ เป็นไม้ดอกหอมไทยนะครับคำมอกน้อย เขาออกดอกในช่วงเดือนมีนาคม ดอกมีลักษณะสีขาว สีขาวหอม ทรงกลิ่นหอมเย็นนะครับ คำมอกน้อย ออกดอกสีขาวเต็มต้นกลิ่นหอม คำมอกน้อย ดอกมีลักษณะคล้ายดอกคำมอกหลวงนะครับ คำมอกหลวงก็คือคำมอกใหญ่นะครับ คำมอกน้อยแต่ มีดอกขนาดเล็กกว่าครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ คำมอกน้อยหรือว่าพุดน้ำผึ้งนะครับ เป็นไม้ดอกหอมครับ ผลเขาก็กำลังกำลังแก่จัดครับในผลของเขาครับ กำลังแก่จัดเลยครับ เดือน กันยาแล้วนะครับ เดือนจะเดือนกันยาเลยแก่จัดแล้วครับ เอาไปเพาะชำปลูกได้ครับ เขาเป็นไม้พุ่ม นะครับ กึ่งต้นครับ ลักษณะใบของเขาครับ คำมอกน้อยหรือว่า พุดน้ำผึ้งครับ เขาจะมีใบเล็กกว่าคำมอกหลวงนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับ สีขาวนวลงามนะครับ เป็นไม้ดอกหอมไทยนะครับ หอมเย็นๆครับ จะเอาผลแก่ไหมเขาไม่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ ผลแก่ของเขาครับ พร้อมไปนำไปขยายพันธุ์ครับ แมลงกัดครับ ผลของเขาครับ ครับ Esan Madame Tik กับพามาชมคำมอกน้อยครับ เป็นพืชสกุล เดียวกันกับคำมอกหลวงนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ เป็นไม้ดอกหอมนะครับ มีสรรพคุณทางสมุนไพรพร้อมครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กในด้วยจ้า ติ๊กบาบเก่ง แต่กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ